สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธกลับมาอยู่กับรถยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู กันอีกครั้งครับกับเจ้าคันนี้เลยครับ The New นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรี่ส์ สาม Grand Sedan นะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น LCI ล่าสุดแล้วครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้มีการเปลี่ยนหลายจุดนะครับเพื่อทำให้คันนี้น่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้ากับ line-up ใหม่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเปลี่ยนจุดไหนบ้างแล้วก็น่าสนใจกันขนาดไหนครับสำหรับ The New Series สาม Grand Sedan LCI กันเลยครับ หลายคนคงได้เห็นรีวิวกับพวก ซีรีส์ สาม สามสองศูนย์ ดี และ สามสามศูนย์ อี มาแล้วเราเลยเลือกเจ้าตัว สามสามศูนย์ Li มาทดสอบกันในวันนี้นะครับ สามสามศูนย์ Li ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ยังประกอบในมาเลเซียอยู่เหมือนเดิมนะครับ Long Wheelbase ทุกรุ่นของซีรีส์ สาม จะประกอบที่มาเลเซีย แล้วก็ สามสามศูนย์ อี กับ สามสามศูนย์ ดี จะประกอบที่ประเทศไทยของเรานั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามีหลายจุดนะครับที่สังเกตได้ที่แตกต่างกันจากรุ่นซีรีส์ สาม ธรรมดาจากซีรีส์ สาม Li ตัวนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยถ้าเรามองตรงๆนะครับเราจะดูไม่ออกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ สาม รุ่น Grand Sedan จะเหมือนซีรีส์ สาม ปกติเลยนะครับกระจังหน้าใหม่ kidney grille ตัวใหม่ขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับช่องลมด้านในที่สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัตินะครับเพื่อทำให้เครื่องยนต์มีอากาศมากขึ้น หรือว่าถ้าเครื่องยนต์ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ปิดแล้วก็ทำให้รถเนี่ยมีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นนั่นเองครับใน สามสามศูนย์ Li นะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบไฟ Adaptive แอล อี ดี นะครับมากับรถยนต์เลยและด้านล่างนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะครับก็จะมีพวกช่องเลนต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ด้านล่างของรถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับทำให้ดูดุมากๆเลยครับใน สามสามศูนย์ Li ตัวใหม่นี้ครับซีรีส์ สาม รุ่น Long Wheelbase ครับก็จะมีลายดีไซน์ของล้อที่เป็นรุ่นพิเศษของเขาเลยนะครับก็จะเป็นล้อนี่เลยขอบ สิบแปด นิ้วนะครับยางด้านหน้าขนาด สอง สอง ห้า สี่ สิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรแหละอาจจะไม่ใช่ สิบเก้า นิ้วแต่ผมว่ามันก็ทำให้การขับขี่ของเจ้าคันนี้สบายมากขึ้นด้วยความที่มีแก้มยางที่หนาขึ้นนะครับในซีรีส์ สาม ตัวนี้ครับโลโก้ด้านข้างครับชุดแต่ง M Sport นะครับแล้วก็ด้วยความที่คันนี้เป็น สามศูนย์ Li นะครับจะเป็นรมดำมาให้นะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะรอบ ขอบกระจก แล้วก็รอบหูกระจกตรงนี้นะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วย เดินมาที่ประตูด้านหลังนะครับก็จะสังเกตได้ว่าประตูคันนี้ด้านหลังอ่ะยาวมากนี่นะครับ ประตูบานใหญ่ นะครับเพราะคันนี้เป็น สามศูนย์ Li รุ่น Long Wheelbase นะครับตัวถังของรถเนี่ยจริงๆยาวขึ้นเกือบร้อยมิลเลยด้านหลังนะครับคันนี้เป็นยางขนาด สอง ห้า ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับยางที่มีหน้ากว้างขึ้นนะเพื่อทำให้รองรับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ มาต่อที่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์เป็นดีไซน์ LCI ตัวใหม่นะครับไฟท้าย แอล อี ดี เป็นแนว สาม ดี หน่อยครับให้เราดูเท่มากขึ้นนะครับแล้วก็กระจังท้ายนะครับ bumper ด้านท้ายดีไซน์ใหม่ diffuser แล้วก็เป็นท่อนะครับท่อคู่เลยเป็นเตะเปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ พอเวลาเปิดขึ้นมาก็จะเป็นที่เก็บของขนาดใหญ่ใหญ่กว่าซีรีส์ สามตัวธรรมดาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัว Long Wheelbase เนี่ยไปเน้นที่ legroom ด้านหลังมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในของซีรีส์ สาม ตัว LCI กันเลยครับ พอขึ้นมานั่งด้านหลังนะครับ มี legroom ที่เยอะมากๆนะครับ นั่งได้สบายๆนะครับ headroom อาจจะแคบหน่อย เหมือนเมื่อก่อนในรุ่นซีรีส์สามนะครับ ที่เป็น เอฟ สามสิบ อะไรพวกนี้เขาจะมีม่านบังแดดมาให้ แต่เนี่ยไหนๆที่ทำเป็น Grand Sedan แล้วเขาก็ไม่ได้ให้มานะนี่ผมว่าขาดไปหน่อยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ด้านหลังนี่เป็นแอร์เพิ่มมาอีกโซนให้นะครับ ใน สามสามศูนย์ Li เนี่ยจะเป็นแอร์สามโซนครับ สามารถปรับได้อีกนะครับ พร้อมกับช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C สองช่อง มีช่องเก็บของ แล้วก็พวกช่องใส่แก้วอะไรพวกนี้นะครับทำให้การนั่งของด้านหลังเนี่ยสบายมากๆเลยครับใน สามสามศูนย์ Li ตัวนี้ครับ เรามาพูดถึงเครื่องยนต์ของเจ้า ซีรีส์ สาม Grand Sedan กันหน่อยนะครับ พอเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยจะมีเครื่องยนต์ สอง อันให้คุณเลือกนะครับ เป็น สามสองศูนย์ Li หรือ สามสามศูนย์ Li นะครับ เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับ ใน สามสองศูนย์ Li จะมีเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ และในตัวนี้เลยครับ รุ่นตัวท็อปสุดครับ สามสามศูนย์ Li ครับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับทำงานส่งต่อไปที่เกียร์ แปด Speed Torque Converter ไปที่ล้อหลังของเจ้าคันนี้นะครับ เพื่อทำให้คันนี้ทำเวลา ศูนย์ถึงร้อย ได้เพียง หกจุดสอง วิเท่านั้นนะครับ Top Speed ล็อกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าทำความเร็วได้เร็วมากๆนะครับ หกจุดสอง วิเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงนะครับ โดยที่ไม่มีระบบไฮบริดมาเกี่ยวข้องในเจ้า สามสามศูนย์ Li เลยครับ พอเวลาขึ้นมาในเจ้า New Series สาม Grand Sedan นะครับ ด้านหน้าเนี่ยยังคงรู้สึกเหมือน Series สาม ปกติอยู่นะครับ แต่มีการอัปเดตล่าสุดนะครับ ให้มีความเป็น LCI แล้วก็ใหม่มากขึ้นนั่นเองครับ อย่างแรกที่เปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือยกเจ้าเซตจอเก่าออกไปแล้วนะครับ มาเป็นรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู iDrive แปด หมดแล้วนะครับ จอขนาดใหญ่ สอง ตัวเลยนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับทำให้รถเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ แต่ว่าผมว่าเป็นหนึ่งในการลด cost อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้ทุกอย่างในการควบคุมมันยกมาอยู่ในนี้หมดเลย ไม่ต้องมีแผงควบคุมแยกด้านล่างนะครับ พวกแอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะย้ายไปอยู่ในนี้หมดแล้ว ซึ่งผมว่ามันทำให้ควบคุมยากมากขึ้นเวลาขับนะครับ เพราะว่าในตอนที่คนขับรถเนี่ยควรจะโฟกัสกับการขับรถนะ ไม่ต้องมายุ่งกับจออะไรเท่าไหร่ ควรจะเป็น physical มาก่อนนะครับ แต่ผมก็พอเข้าใจได้แหละเพราะต้องการให้รถมันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ แอร์ก็ยังเป็นช่องแอร์เหมือนเดิมนะครับ ในเจ้า สามศูนย์ Li นี้จะเป็นลาย Piano Black ตัดกับโครเมียมตรงนี้นะครับทำให้รถดูเท่อยู่เหมือนกันนะ ผมก็ชอบนะครับซีรีส์สาม Grand Sedan เนี่ยมีให้เลือก สาม สีนะครับ จะเป็นสีธรรมดาดำเทาแล้วก็สีนมเทานิดนึงนะครับของเจ้าคันนี้ ด้านในก็จะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลแบบนี้ให้เลือกนะครับ พร้อมกับเบาะที่ต้องบอกเลยว่านั่งสบายอยู่ระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับใน iDrive แปด ก็จะมี Digital Driver Display ตัวใหม่นะครับ จะเป็นมาตรวัดกลับด้านเหมือนเดิมนะครับสองฝั่งพวงมาลัยตัวเดิม M Sport นะครับเป็น M Sport Steering Wheel นะครับ มาพร้อมกับ Pattern Shift มาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางนี่เป็นดีไซน์เดิมนะครับ Pattern เดิมที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งในรุ่น LCI นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากคันเกียร์นะครับ เปลี่ยนเป็น Electronic Shifter ตัวเล็กนี่ เจ้าตัว iDrive Controller ในตัวนี้นะครับยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ แล้วก็เป็นปุ่ม Engine Start Stop Sport Comfort Eco Pro ครับ ด้านใต้นี้นะครับก็จะมีช่อง Wireless Charge มาให้นะครับสำหรับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง นะครับ เป็น ยู เอส บี Type A ด้วยช่องวางแก้ว สอง ช่องนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C อยู่ใต้ Center Console ตรงนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับ คันนี้มี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับ ด้านหน้า และใน สามสามศูนย์ Li นะครับ จะเป็นเครื่องเสียงแบบ Harman Kardon ที่ผมต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆนะ ผมฟังแล้วมันเสียงดีกว่าใน สามสามศูนย์ อี และใน สามสามศูนย์ Li นะครับ มีการเพิ่ม Panoramic Glass Sunroof ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ยาวไปถึงข้างหลังนู่นเลยนะครับ ใน สามสามศูนย์ Li เนี่ย เพื่อทำให้ด้านในเนี่ยมีความโปร่งมากขึ้น แล้วก็สว่างมากขึ้นนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่คิดว่า ซีรีส์ สาม รุ่น Grand Sedan เนี่ยจะรู้สึก ยวบหรือว่า ขับไม่สนุกเท่า ซีรีส์ สาม เนี่ยคิดผิดนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมว่าการรู้สึกการขับขี่เนี่ยมัน แทบจะแยกไม่ออกเลยแหละนะ ด้วยความที่รถยาวขึ้น หนึ่งร้อย มิลแน่นอนว่าจะต้องมีการกะระยะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ารถมีขนาดยาวขึ้นอยู่ระดับหนึ่งเลย นะครับ แล้วก็การเข้าโค้งอะไรพวกนี้จริงๆผมว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมาได้ดีนะทำให้การขับขี่ในเมืองเนี่ยสะดวกสบายนะครับ เวลาเจอลูกระนาดอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวมากมาย นอกจากนั้นแล้วนะครับ เครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เจ้า สามสามศูนย์ Li ตัวนี้ที่เราขับอยู่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ย ก็ถือว่ามีแรงม้าที่มหาศาลอยู่เลยนะครับ เวลาจะเหยียบแซงใครเนี่ย สบายเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ หกจุดสอง วิถึงร้อย นะครับ แล้วก็พอเวลาในรอบสูงๆเนี่ย เจ้าไอ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยสามารถเรียกได้ตั้งแต่รอบต่ำมากๆเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบนะถึง สี่พัน รอบเลย ด้วยความที่คันนี้เนี่ยเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังนะ จะทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับ ผมชอบมากๆเลยเวลาออกจากโค้งเนี่ยมันรู้สึกเหมือนรถกำลังผลักเราออกจากโค้งอยู่นะ ต้องบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยแม่นเลยนะครับ มีระยะฟรีระดับหนึ่งนะในโหมด comfort นะครับ ก็จะทำให้การขับขี่สนุกนะครับ แล้วก็ตอบสนองดีมากด้วย เลี้ยวแล้วไปเลย และนอกจากนั้นแล้วเกียร์แปด speed ผมว่าทำมาได้ดีนะครับ การขับในเมืองก็ smooth ดี นะครับ จะไม่เหมือน dual clutch นะที่มันกระตุก อันนี้ก็จะขับได้ง่ายขึ้นกว่าหน่อย และด้วยความที่ ซีรีส์ สาม Grand Sedan ทุกคันมี เจ้า Sport Transmission มาให้นะครับ ทุกคันก็จะมี Launch Control นะครับ เพื่อใครที่ต้องการขับสนุกหน่อย แล้วก็ต้องการ แบบว่าความตื่นเต้นหน่อยนะครับ ก็สามารถเปิด Launch Control ได้โดยการปิด Traction Control นะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ให้บนพวงมาลัยด้วยนะ ทำให้การขับขี่เนี่ยมี เอ่อคนขับเนี่ยเข้าไปอยู่ด้วยมากขึ้นนะครับ เวลาเข้า Sport Mode เนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าคันเร่งเนี่ย มาเร็วขึ้นเยอะเลย นะครับครับ นี่นะครับ ช่วงล่างเนี่ยเวลาตอนขับสปอร์ตเนี่ยนะครับ ผมลองเข้าโค้งให้ดู นะครับ นี่ ต้องบอกเลยว่า ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับในซีดานไซส์แบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาเข้าโค้งเทียบกับคู่แข่งเนี่ยผมว่าซีรีส์สามเป็นรถที่ขับสนุกที่สุดแล้วในคลาสนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ที่ตอบสนองไวนะครับพวงมาลัยหนักแต่ไม่หนักเกินไปนะครับ เวลาขับก็จะสนุกอยู่นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมี Sport Individual มาให้นะครับ ซึ่งสามารถปรับความหนักของพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ปรับการตอบสนองเกียร์อะไรพวกนี้ได้ตามใจชอบเราเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ The New Series สาม LCI Grand Sedan ครับ ผมว่าเจ้า สามสามศูนย์ Li คันนี้โดยเฉพาะเลย เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Series สาม นะครับและไม่ต้องการระบบไฟฟ้าและเครื่องยนต์ที่แรงแบบนี้ รวมไปถึงมีlegroom ด้านหลังที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ด้านด้านหลังเนี่ยสบายมากขึ้น ผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดใน segment นี้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าไม่มีระบบไฟฟ้าแรงๆเหยียบแรงๆ หกจุดสอง วิถึงร้อยเนี่ยผมว่าเป็นรถที่ยังขับสนุกอยู่นะครับ ตอนแรกผมนึกว่ารุ่น Long Wheelbase จะมีการขับสนุกของ Series สาม character ตัวนั้นหายไป แต่ว่าเนี่ยเจ้าคันนี้ยังมีอยู่นะครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Series สาม Grand Sedan ครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั่วประเทศเลย วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ